ไอเดียครับในเกมดีมลีกวันนี้ก็จะมาพาเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับ
แม่
เราก็จะไปซ้อมกันต่อเลยนะครับครั้งแรก
เห็นกัน
ขอความไม่ค่อยได้ใช้นานอยู่นิดนึงครับ เห็นไหมครับ ตอนนั้นเราชนะไปก็นึกว่าบอลถ้วยใช่ไหมล่ะ
ใส่ โอ้โอ้โอ้วันเกิด
นะ ก็นึกว่าบอลถ้วยอ่ะ
มาไอแอร์มาแล้วบ่นี่ไปกินน้ำกันบ่ว่าหั่น
คนมันนึกว่าบอลถ้วยอ่ะก็ต้องชนะดิ
โอ้โอ้โอ้แม่ว่าสิโทรหาอยู่
เนาะ ก็นึกว่าบอลถ้วย
กันยาค่ะค่ะ
ใครที่ดูช่องนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
ตรงกันบ่
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ
โอ้ วันที่12 กันยาใช่ไหม
เวลา 21 นาฬิกา
เออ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 ค่ะค่ะค่ะ
อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ
ขณะนี้คุณกำลังฟัง
จากที่เราหายไปกันนานเลยเราก็มาพบกันวันนี้
สถานีเพลงฮิต Easy Radio
ถามว่า พี่เปียโฟมไปไหนก็นี่แหละ พี่อยู่นี่แหละ พี่ก็ พี่ใครนิดนึงนะ พี่ก็ไม่
คุณสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
เลยพี่กลัว
Easy Radio ได้ฟรีแล้ววันนี้ที่
น้องไม่ชอบเสียงแหบหรืออะไร พี่กลัวใช่ไหม
App Store และ
พี่กลัว
Play Store Search Easy Radio อย่าลืมเข้ามาโหลดและเป็นกำลังใจให้เราเยอะๆ
น้องอันนี้พี่ก็เลย ไม่กล้าพี่ก็ พี่
มากกว่าการได้ฟังคือ
นะคะ
เป็น
การได้ลิ้มลอง
พี่เป็นไข้
ร้านกาแฟสดที่ใครๆก็ต้องมาให้ได้
นะ พี่บอกแล้วว่าพี่เป็นไข้
ร้านเจ้ากาแฟ กาแฟสดบนรถบัสในตำนาน ดื่มกาแฟสดและเครื่องดื่มแสนกลมกล่อมขนมเค้กรสชาติเลิศๆในบรรยากาศบนรถบัสแอร์เย็นฉ่ำผสมผสานกับความคลาสสิก
อย่าบอกว่าพี่เป็นอะไรพวกพี่ไม่หานะ พี่เป็นไข้เฉยๆไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอก
มาลำปางหรือมาภาคเหนือครั้งใดต้องไม่พลาดร้านเจ้ากาแฟ
ถ้าไม่ไปเที่ยวเดี๋ยวพี่ก็ ถ่ายคลิปมาให้ดูถ้าใครอยากดูคลิป
ตั้งอยู่ในปั๊มแก๊ส LPG พระบาทอำเภอเมืองลำปางติดต่อสอบถามโทร
ส่งลงมาเลยนะครับ ใครอยากดู ส่งลงมาเลย
094 760 8787 และ 094 764 8887 หรือติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่
ใครอยากดูก็ส่งมาเลยครับ
Facebook Fanpage เจ้ากาแฟ
โอเค
เจ้ากาแฟกาแฟสดบนรถบัสในตำนาน
จะไป ยิงฟรีคิกกันครับ
รักกาแฟมีดีไว้เสิร์ฟ
ผิวหน้าแก่เร็ว ไวต่อแดด นอนน้อย หมองคล้ำ ดำ ทำยังไง จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปเปลี่ยนทุกหน้าให้เป็นหน้าสวยใส
เราจะไปแข่งกันเลย แข่งที่ไหน
ไร้ฝ้า สิว ด้วยสบู่บิริสออเคลีย และเพิ่มพลังผิวขาวเต็มกำลัง กับสบู่บิริส Super Speed White และสินค้าตัวอื่นที่มีคุณภาพดีราคาถูก
บางคน จะไฟบ้างไม่รู้
ย้ำเลย ถูกแล้วดี
ดิมลีกมันเยอะไงครับ
บิริส The Best Sunscreen ป้องกันแดด
มันเยอะหลายคนก็เลยต้องเอาดิมลีกมาก่อนโอเคไหม
12 ชั่วโมงต่อเนื่อง SPF 60 บวกบวกป้องกันแสง UVA
นี่แหละก็เลยเอาลงวันนี้เลย
UVB เนื้อมูสผสมไข่มุกนำเข้าจากเกาหลีและบิริสคอลลาเจนเข้มข้น
วันกันยายนนะครับเดือนกันยายนก็เอาลง วัน ก็เอาลงวันนี้เลยก็คุณผู้ชมไม่ได้ดู
10,000 มิลลิกรัมมาพร้อมกับวิตามินรวม วิตามินซีซิงค์และกลูตาไทโอน
พรุ่งนี้เดี๋ยว วันนี้ก็จะเอาลง Shadow Fight
ช่วยสร้างเกราะกำบังแสงแดดลดการเกิดริ้วรอยทำให้ผิวเรียบเนียนและลดความแห้ง
วันนี้ก็จะเอา Shadow Fight ด้วย เอาลงดีมลีก Shadow Fight ดีมลีกนี่เราลง
กร้านส่วนผสมนำเข้าว้าวทั้งหมดนี้จะตอบโจทย์ที่คุณต้องการ
กี่คลิปแล้วเรายังไม่รู้เลย
เพียงคุณได้ลอง คนซื้อสวย คนขายรวยมาก สำหรับตัวแทนสนใจสินค้าติดต่อได้ที่ 088-444-6154 Line ID
มีแต่คนบอกว่าส่งเข้ามาบอกว่าอยากดู Shadow Fight อยากดู Dream League ผมก็ไม่รู้ว่าจะดูอันไหน
JULIE 088-444-6154 มาดูดีในแบบที่ไม่ต้องรอใครกับสินค้าของบิริสกันไหมที่ต้องทนกับผิวคล้ำเสียหมองซะจนไม่น่ามองคนไทยพร้อมเผยผิวใหม่กระจ่างใสแล้ว
ก็เลยต้องดู Dream League เอา มันสับสนเลยครับ ว่าเราจะดูอันไหนดี Dream League Shadow Fight นี่
วันนี้ด้วยสบู่ โปรดสินค้าคุณภาพจากแบรนด์โอโมไวท์พลัสด้วยสารสกัดเข้มข้นมอบการบำรุงแบบเต็มสูตรผลัดเซลล์ผิวเก่าลดรอยด่างดำเผยผิวขาวออร่าจนคนต้องเหลียวมองในราคาเพียง 99 บาทเท่านั้นติดต่อซื้อสินค้าได้ที่ Line ID
Shadow Fight มันก็เป็นเกมสนุกเหมือน Dream League นี่แหละนะครับ เนาะ มันเป็นเกมที่สนุกเหมือน Dream League แต่ มีข้อแม้นะครับ มันเป็นเกมที่สนุกเหมือนกันแต่เด็กๆไม่ควรเล่นนะครับแต่ไม่เป็นไรผมเป็นเด็กแต่ผมอยากเล่น ครับไม่เป็นไรหรอกแต่ผมอยาก
@OMOWhitePlus
ให้คุณผู้ชมรู้ว่า Dream League เนี่ยกับ Shadow Fight เนี่ยนะ
@OMOWWHITEPLUS อย่าลืมแอดข้างหน้า ID ด้วยนะคะ
ผมน่าจะเอา Shadow Fight ลงนะ
สบู่โปรดและสินค้าในเครือโอโมไวท์พลัสเท่านั้นที่ตอบโจทย์ผิวขาวถึงขีดสุด
เพราะผมจะให้คุณดูดาวกระจายด้วย ผมเวล8แล้วนะครับคุณผู้ชม ดาวกระจายผมเวล8แล้วเฮ้ยผมเวล8แล้วซื้อดาวกระจายได้แล้ว ผมได้ดาวกระจายแบบ ผมได้ดาวกระจายแบบอะไรนะ มันน่าจะเป็นดาวกระจายแบบ ผมได้ดาวกระจายแบบมีดครับนี่ น้องเจ๋งๆเพลงปิวเลย อุ้ยเมื่อกี้จะเตะเราอ่ะ โอ้สิ่งไม่ดีเลยวะ แค่ชาวมองแค่เพียงใจ แค่เพียง ลมพัดสาด มาแค่ครั้งหนึ่งแบบเดี๋ยวได้ยินก็แม่น้ำคำบอกเราที่เราหายไปกันนานเพราะผมเป็นไข้นี่แหละ เอา วัตถุเมื่อไหร่จะยิงได้เนี่ยยิงยากมากเลย แต่ก่อนยิงง่ายแต่นี้ยิงยากยิงยากมากเลยครับแต่ก่อนยิงง่าย ได้ ยังไม่เข็ดมันยังไม่เข็ดครับ มันเคยได้เข็ดนะ
บางครั้ง ที่เราเผอิญได้ใกล้กัน สายตาจากเธอก็มองข้ามผ่านไปอยู่ทุกที แค่เฝ้ามองแค่ชื่นใจ
ตอนลมพัดผ่าน ล้านฉัน ฟังไม่ได้สักคำเดินเป็นแค่เสียงเบาๆเดินกันกันเธอฉันรอเธอฉันรอเธอ ในตัวเธอ ใจ แต่มันคงเบาไม่ใช่ถึงเธอ เธอแล้วคงปลิวไปตามแรงลมบอกถึงใจเธอแล้วคงคงสลายไปเฮ้ย แต่มันร้องเพลงไม่ได้ต้องรีบเล่น เผื่อมันแพ้มาเดี๋ยวตกอันดับ นะครับ โอเค เร็วเร็วเร็วรีบเร่ง เสียประตู โอ้ยอะไรจะยิง
ว่าฉันรักเธอฉันรักเธอ
โอ้ยเมื่อไหร่จะยิงได้ผมเขียนไม่พอแล้วนะเนี่ย ผมไม่ชอบเลยเมื่อไหร่จะยิงได้ก็ไม่รอ เปิดมาลูกนี้แล้วสวยครับโอ้ยเทพโคตรเทพ โอ้ยสับไปใส่หัวเขาอีกแล้ว เรียบร้อย ดูนี้ทำได้แล้ว นี่ครับดูครับ ชนะได้อีกแล้ว ผมบอกแล้วลูกนี้ผมไม่เขียนแน่นอน นี่ทำไมกรรมการมันเดี๋ยวลองเข้าไปเสียบเล่นๆกันดีกว่า ลองดู ใกล้จะหมดเวลาแล้วเร็วประตูสองเร็ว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  โอจาน กันได้แน่นอน เร็วเร็ว รีบแข่ง โอเค ได้เงินเยอะอยู่ครับแต่ เราไม่มีเงินน้อยเพราะเราเอาไปอัพคนครับเราเอาไปอัพคน
จะตามไป ให้เธออีกครั้ง อยาก
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวก่อนนะครับ
แต่ไม่รู้จะได้เมื่อไร เธอเคยรู้บ้างไหม ไม่มีวันไหน
โอเคเราเปลี่ยนตัวแล้วเราจะไปซ้อมครับ
จะไม่คิดถึง เธอ ฟ้าที่ตรงนี้ มันไม่สวยเหมือนเมื่อก่อน ทุกคืนก่อนนอน บอกกับดาว
ทำไมโกเราเหมือนเปลี่ยนสีไปใหม่มากเลยครับ
ขอให้บอกรักสักครั้ง ให้ใจได้ซึ้ง กับรักที่หา
ทุกคนใครที่ดูคลิปนี้อยู่ครับอย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วกดปุ่ม subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย